สวัสดีครับวันนี้PhingPhingมี สีเทียนเจลหมุนได้ นะเป็นสีเทียนสำหรับเด็กเล็กไม่มีสารพิษนะครับเพราะเขาบอกว่า non-toxic non-toxic แม่เขาซื้อมาให้2 ครั้งแล้วPhingPhingชอบเล่น แต่ไว้เขาก็จะเล่นเลอะหน่อยนะครับไม่เป็นไรปล่อยเขาไปตอนนี้PhingPhingเขากำลังเล่นอยู่ ใช่ไหมPhingPhing ใช่ไหมคะอ๋อPhingPhingมีสีอะไรบ้างเนี่ย
สีอันไหนนะ
เนี่ย โอ้มีตั้งเยอะแน่
สีอันนี้ดีกว่า
นะครับมากกว่า 12สี นะครับสีไหนคะลูก เอาสีไหนดี ไหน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  ไหนไหน อันไหนให้พ่อเล่นด้วยบ้าง นี่สีอะไรลูก นี่สีอะไรคะ สีพิงค์เหรอ สีชมพู อ้าว หมดแล้วเหรอเดี๋ยวพ่อหาเล่มใหม่ให้ ตรงนี้อันนี้PhingPhingเล่นไปเยอะแล้วPhingPhingเขาเล่นอยู่ระหว่างที่เรากำลัง แนะนำนะครับ ลากเส้นไป ว้าว ลากไปเลยลูกตามจินตนาการของหนูนะ มี เจ้าตัว monster มีตรงไหนที่เรายังไม่ได้ลากไหมมีบ้างตรงไหนที่เรายังไม่ได้ทำมีไหมลูก เดี๋ยวดูสิอันนี้ทำยัง อันนี้ทำยังลูก โอ้มีจรวดด้วย เอ๊ะเขาบอกโอ้โห มีตัวอะไรเนี่ยลูกเพื่อนๆเขาบอกให้เราทำอะไร ไหนพ่อดูสิ อ๋อให้PhingPhingระบายสีเหรอลูก ไหนเขาบอกว่าไงนะ เพื่อนๆช่วยลากเส้นจาก1 ถึง 10และระบายสีให้สวยงามหน่อยนะอ๋อตอนนี้PhingPhingกำลังระบายสีให้เพื่อนๆอยู่PhingPhingใช้สีชมพูสีพิงค์ สนุกดีลูกฝึกเล่นไป มีคู่หูด้วยนะ <laughs> คู่หูเอาสีอะไรลูก เพื่อนเขาเอาสีอะไรเอาสีชมพูเหมือนกันเหรออ๋อสีชมพูเหมือนกัน ไม่ต้องกดแรงก็ได้ลูกกดเบาๆถูเบาๆลูก ถูเบาๆ โอ้ไม่ต้องถูแรงอ่ะทีนี้เอาจรวด่
หนึ ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10มี10อัน
โอ้โหเจ้า monster ทำอะไรนะลูกลากเส้นให้เขาหน่อยระบายสีให้เขาหน่อย monster เธอทำอะไรเธอกำลังเป่าแซกโซโฟนหรือเปล่า เต้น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 
สีเขียวสีเหลืองสีแดงสีส้มสีอะไรน่ะ
สีอะไรลูก
เปล่า
บราวน์น้ำตาล
เอ็มพูฟ้า
สีฟ้า สีน้ำเงินก็ได้นะลูก อันนี้ผิงทาแล้วเหรอโอ้โห ผลงานผิงผิงทั้งนั้นเลย โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ลูกเยี่ยมเยี่ยม เห็นผีเสื้อบินไหมลูก butterfly กำลังบินไปนะเห็นไหม โอ้หอยทากกำลังเดินเป็นเส้นตรงเหรอลูก หนอน อึ๊บเจ้า ladybug เจ๊กเจ้ามด worm เจ้าหนอน อ้าวนี่ตัวอะไรอะลูก ผีเสื้อ นั้นตัวอะไรผึ้ง bee กำลังบินโอ้โหบินเป็นเส้นโค้งอันนั้นแมลงปอเหรอลูก dragonfly อันนี้อะไรลูกผีเสื้อเหรอ butterfly ว้า หมดแล้วหมดยัง ว้า <laughs> อันนี้เจ้าตัว monster กำลังอาบน้ำนะ เห็นไหม ผิงจะทำยังไงดีนะกับเจ้า monster เขาให้เราลากเส้นใช่ไหมลูก
โอเคตรงไหน
ลากเส้นจากหมายเลข1ไปถึงหมายเลข20ถึงเห็นหมายเลข1ไหมลูก ไม่เป็นไรหนูลากตามที่หนูจินตนาการหนูมีเลข1ใช่ไหมลูกเขาให้ลากลงมาใช่ไหม2ไป3ไป4ไป5ใช่ไหมลูกแล้วก็ไป6ใช่ไหมคะไป7ใช่ไหมคะมา8มา9มา10ลาก11 12 13 14